สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกครั้ง
ครอบครัวติดบ่อ
ครอบครัวติดบ่อวันนี้เรามาติดบ่อที่ไหน
ชะอำ ฟิชชิ่งพาร์ค
มาเป็นวันหยุดยาวอ่ะนะ
วันหยุดเราก็ไม่รู้ไปไหนก็มานี่แหละ
มาเที่ยวกันมากพักผ่อน
บ่อเขาก็กินดีแล้วก็บ้านพักก็โอเค
ราคาไม่แพงด้วย
เรื่อง ใช่เรื่องของเรื่องอ้วนอยากมาเล่นน้ำขัด
ลูกบอกเหรอ
<laughs> ถามลูกหรือยัง
บอกตอนไหนอะ
เราอยากจะมาแช่สระน้ำมั่ง
ก็อยากให้มาที่แบบว่ามีที่แบบให้เด็กได้เล่นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะพักผ่อนรีแลกซ์บ้างไม่ใช่แบบ
นะ อันนี้เราก็มาเป็นครั้งที่3
ที่สามจ้ะ
ครั้งแรกป้อแป้หาสูตรครั้งที่2อุปกรณ์ไม่พร้อม
เอ็นค่ะไม่เห็นตัวพูดง่ายๆเลยไม่เห็นตัววันนี้เลย
เนี่ย วันเนี้ย
เอาให้โดนเอาให้ได้วันนี้
มา แก้มือเลย ครับ นะโอเค
แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆเราไปพบปะ FC เหมือนเดิม
ได้
<laughs>
นะเพราะวันนี้ก็เจอหลายหลายซุ้มแล้ว
ได้ใช่ใช่เข้ามาก็ทักทายกันแหละ
ขอบคุณกันมากๆเลยครับทุกๆคนนะที่เจอเราแล้วก็ทักทายกัน
อืม อืม อืม
สนุกสนาน
อืม
เรามาแลกเปลี่ยนความรู้นั่งคุยไปบ่อนู้นดีนะอะไรอย่างเงี้ยแลกเปลี่ยนกันดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ บ่อนี้กินยังไงอะไรอย่างเงี้ยตรงไหนปลากินอะไรอย่างเงี้ย
เนอะ เนอะ
ดีกว่า
นะ สุดยอดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เจ๊จะมีทริคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับชุดหน้า
เรามาแนะนำอุปกรณ์ชุดหน้าสายหน้าขนาดเอ็นขนาดตาเบ็ด
ใช่ ใช่
ชุดตะกร้อชุดทุ่น
ร้อยละ80เราใช้ ชุดเนี้ยเกือบทุกบ่อ
เกือบทุกบ่อ
ใช่
ก็กินทุกบ่อนะ
ปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ
ใช่ใช่
แต่เราเอาแบบเบสิกมาตรฐาน
ใช่ใช่
ใครๆก็ทำได้
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวมาดูเจ๊เลยดีกว่า
นี่เราก็ร้อยเอ็นเข้ารูไกด์
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งร้อยดิ
ไม่ ร้อยอยู่แล้วร้อยอยู่แล้วใครๆก็ร้อยเป็นปะวะเข้ารูไกด์เนี่ยเอาให้ครบ
<laughs>
ทำยังไงก็ได้ร้อยให้ครบรู
ร้อย
ร้อยให้ครบรู
ร้อยครบรูไกด์ก่อน
ยังไงทำยังไงก็ได้ร้อยให้ครบรู
จากลอกนะ
มาตาเบ็ดเราก็ใช้ส่วนมากก็ ถ้าอยากได้เบาๆพิวๆนะเบอร์16ก็ได้หรือ
ครับ
3O ก็ได้
เปลี่ยนยี่ห้อเราเปลี่ยนยี่ห้อไม่ได้สปอนเซอร์
โอ้ยมันเถอะใครๆก็ใช้กัน
<laughs>
มันเบาแล้วมันบางกว่ายี่ห้ออื่นแล้วแข็ง
ยี่ห้อกามุคุ
พ่อ
<laughs>
เหนื่อยใจ
ส่วนเอ็นนะเราใช้อย่างนี้
อ่า
60 ปอนด์
คุ้มกว่า
60 ปอนด์โหลด
ใช่
ไม่โหด
ตีลื่น
ไม่โหดมากเอาแบบชิวๆหน่อยไม่โหดไม่ต้องโหดมาก
ปิดเบรกสไตล์พอระเบิด
ก็
เผื่ออุบัติเหตุ
ได้อยู่ส่วนชุดหน้า เราใช้ชุดนี้ คือมันมีอยู่ในคลิปอะนะ
อ่า อ๋อเป็นตะกร้อชิ่งข้าง
ตะกร้อชิงข้างเป็นตะกร้อถักชิงข้างอย่างนี้
ครับ
ไอชิงหน้าก็อยู่ประมาณ3 นิ้วถึง4 นิ้วไม่เกินนี้
ครับ
ตาเบ็ดเราก็บีบเงี่ยง
ครับ ปลาจะได้ไม่ช้ำเวลาปลดง่ายด้วย
ใช่ใช่ปลดง่ายด้วยปลดง่ายด้วยถามว่ามันจะหลุดไหมมีโอกาสหลุดไหมถามว่าถ้าเกิดเข้าอ่ะ เข้าตาเบ็ดแล้วยังไงก็ส่วน
หลุดน้อย
เปอร์เซ็นต์น้อยอ่ะที่จะหลุดนะ
ขนาดย้อนนะยังไม่หลุดเลย
เปอร์เซ็นต์น้อยที่จะหยุดอะนะ
เออเออ อ่า
แล้วมาดูวิธีกัน
ครับ
เราก็ ร้อยลูกปัดก่อน
นี่คือวิธีเข้าชุดหน้าครับ
ประกอบชุดหน้า ชุดหน้าใสๆ ลูกปัดสัก5 ลูก ร้อยไปเลย5 ลูก
6 ลูกได้ไหม
เยอะไป
เยอะไป
เอา5 พอ
5พอ
5กำลังดี เพราะว่าเราไว้เผื่ออะไรรู้ป่ะ
เพื่ออะไร
ไว้เผื่อใส่ทุ่นเหน็บข้าง
อ๋อ
เพราะเราไม่ได้ทำเป็นทุ่นตาย
อืม
เราเผื่อไว้เปลี่ยนหน้าดินมั่งทุ่นมั่ง
โอเค ได้5 เม็ดอืม
การเข้าชิงข้างตาเบ็ด ชิงข้างเนี่ยน้ำหนักจะไปอยู่ที่ลูกหมุน
อยู่ที่ลูกหมุน โอเค
ตะกร้อนี่แบบว่าไว้ปั้นเหยื่อ
อ่อยเยื่อย
ไว้ปั้นเหยื่อ
อืม
ไม่ได้ใช้น้ำหนักอะไรมากมาย
อืม
การผูก ก็ซูมเห็นไหม เราร้อย2 ทบนะ
การผูกการอะไรก็มีอยู่ในคลิปนะอ่ะ
ในการผูก
โอเค
มาตรฐานเลย พันสัก5-6 รอบ
อืม แล้วแต่ชอบ
5-6 รอบแบบมาตรฐานเขาอยู่แล้วร้อยรูล่างนะร้อยรู
อืม
ตึงดึงให้ตึง ดึงเส้นนี้นะ เอาให้แน่นเลยนะ
ให้มันเป็นเงื่อนเรียงตัวกันสวยๆอ่ะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู โอเคเห็นแล้วชัดเจน
เนี่ยเส้น
อ่า
มันจะเป็น2 ทบเห็นไหมเชือกข้างล่าง2
ครับ
ทบ
แล้วปลายเราก็
ตัดให้เรียบร้อยแล้วก็ลนไฟ
ครับ
กันรูดนะ ให้เหลือติ่งหน่อยนะไม่ต้องแบบโอ้โหตัดจนสั้นกันมันรูดนะ
อืม
จบชุดหน้า สวยๆไป ชุดหน้า
อ่ะชุดหน้ามาตรฐาน
ส่วนตะกร้อเหน็บ นี่ เราก็
ทุ่นเหน็บทุ่นเหน็บ
ทุ่นเหน็บเอง เห็นไหม
เห็น
เราก็เหน็บระหว่างไอ้เนี้ย
ลูกปัด
ระหว่างลูกปัดสัก 2 เม็ดอย่างเงี้ยก็เหน็บเข้าไป
ระหว่างกลาง อืม
เวลาจะเล่นทุ่น ออกยังไม่ได้ออกเนี่ย ก็ใส่ไปในกิ๊บแค่เนี้ย ติดกิ๊บให้เรียบร้อย
นะ
ก็กลายเป็นตะกร้อ
ครับ
มันก็โต้ลมหน่อยนะแต่ถามว่ามันใช้งานสะดวกไง
ใช่
เวลาจะเปลี่ยนหน้าดินจะเปลี่ยนทุ่นอ่ะบางทีปลากินหน้าดินบางทีปลากินผิวน้ำ
ใช่ ใช่ โอเคแล้วอย่าลืมผูก stopper ด้วยล่ะ
การ stop การทุ่นหนีนะ
<laughs> เออ นั่นนะ stopper อยู่นี่
มี stopper ก็ตั้งลายเอาแล้วแต่บอกกินลึก
อืมแล้วจะชอบนี่ stopper
stopper เราก็หนังยางนี่แหละแต่วันนี้เราจะลองหน้าดินก่อน
โอเค จัดไป
เพราะว่าปลาที่นี่กินหมดทุกอย่าง
อืม
ไม่ว่าหน้าดินแล้วส่วนเรื่องของการผสมเหยื่อเดี๋ยวเรามาดูกัน
ครับ โอเค
เรามาดูการผสมเหยื่อนะคะ สำหรับที่นี่เราใช้
เราใช้ลำครับ
ลำนะ แล้วแต่บ่อแหละบางบ่อก็ขนมปังบางบ่อก็ลำ
ใช่
อันนี้เราใช้ลำหัวเชื้อเราเหมือนเดิมปลาสลิดละสับปลาสลิดละไม่เล่น
บางบ่อก็ เวลาเราก็
<laughs>
อบน้ำไว้ก่อนอย่าใส่น้ำเยอะ
อันนี้ลำเขาเหมือนร่อนมาแล้วด้วยนะ
อย่าใส่น้ำเยอะ
ค่อยๆค่อยๆเกลี่ยเดี๋ยวมันเป็นไตใช่ไหมคุณ
ใช่ ใช่แล้วท่านผู้ชม คุกๆไปเดี๋ยวมันก็แดกเองอะ
ไม่จริงอ่ะ คุกมือหงิกยังไม่แดกเลยบางทีอ่ะ
เอาจริงเหรอ
อย่ามาหลอกคุณผู้ชม
ผสมลำนี่แนะนำเลยกระมัง
เนอะมันเกลี่ยง่าย
มันเกลี่ยได้ดี นี่นะ หัวเชื้อก็แล้วแต่ เลือกเลยครับ
แล้วแต่ชอบอ่ะของเราก็ใช้ของเราอ่ะทุกบ่ออ่ะ เราก็อยากจะรู้ไงว่าให้ทุกบ่อมันกินแบบนี้ไหมไง
ใช่
หัวเชื้อเราก็ส่วนมากเนี่ยใช้สะ ส่วนมากเลย
ใช่ครับก็ ผสมไป
อัดเข้าไป เราก็ไม่ได้ใช้จนฟุ้งนะเอาแค่หอมๆพอนะ
ใช่อัดไม่ต้องเยอะ
หอมๆพอเดี๋ยวมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ
น็อก
นอกหัวเชื้อเนาะปลาหนีหมดนะ
ครับ ปลาหนีไม่เข้า พอดับกลิ่นเปรี้ยวกลิ่น
ให้มันหอมๆกรุ่นๆน่ากินน่ากิน
หืนลำ อันนี้ลำเขาก็เป็นไตๆหน่อยนะลำเขาชื้น นี่ครับก็คุกคุกคุกไปเรื่อย
อืม
จนคุกจนเราปั้นได้อะแต่อย่าใส่น้ำเยอะ
อืมมันจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนเนาะ
ใช่
อืม ถ้าแฉะแล้วแก้ยาก
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งเวลาปั้นลำแน่นมากไม่ได้
ไม่แตก
ตีแล้วมันไม่แตกนะ
อืม
ตีแล้วไม่แตกจริงแต่อยู่ในน้ำแบบชั่วโมงก็ยังอยู่อ่ะ <laughs> แล้วปลามจะเข้ามากินได้ไหมล่ะ ก็เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่ว
เดี๋ยวตัดมาดูตอนเสร็จเลย
ใส่ไป นี่นะสำเร็จอย่างนี้
มันจะออกเป็นสีอย่างนี้
สีมาจากน้ำตาล เดี๋ยวเราลองมาตีกัน
โอเค ดูเจ๊ปั้นเหยื่อมา
อันนี้ก็ผสมเสร็จแล้วนะ
ครับ
อันนี้วันนี้เราใช้ตะกร้อเบามันมีตะกร้อเบาตะกร้อโฟมอยู่ข้างในแล้วก็ตะกร้อเป็นทุ่น
อืม อ่า
นี่ใช้ตะกร้อ ตกครับ รอบหนึ่งนะ เราบีบประมาณ 70% น่ะ ไม่ต้องถึงขนาด 100% แบบแน่นน่ะ กลมไม่กลมไม่ได้ซีเรียสนะเว้ยจริงๆยังไงลงไปแตกน้ำปลาก็กินอ่ะ
<laughs> ใช่
ตัวเบ็ดจะเกี่ยวโฟมจะเกี่ยวขนมปังเกี่ยวอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย
ใช่
เนี้ยลองหน้าดินเราไม่เกี่ยว
จัดไป
แปรบแปรบ
หมายแรกหมายแรก เคลียร์สายก่อน ว่ากันติดตามครับ